เฮ้ยกูเพิ่งนึกออกกูได้ skin นี้มาด้วยนี่หว่า
ไอ้ค้างอีกแล้ว
ไหนเปล่า เปล่า
มึงเปลี่ยน skin หรือเปล่าเดี๋ยวถึงกูค้างนี่ฮะ
สวยว่ะ มึงนี่มัน skin ระดับนี้กระจอกกระจอกเลยนะ
ทำไมกูค้างอะ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งดิกูได้ยินเสียงคนเปิดสมุดอีเหี้ยกระจกกูยังไม่แตกเลย มาแล้วมาแล้วโอเค
เอาไอ้เหี้ย
เนี่ยหน้ามันกระพริบแล้วกูตกใจได้หมดเลย
โอ้ยเหี้ย สวยค่ะ
เดี๋ยวขอซูมหน้าใกล้ๆหน่อย ไหนวะอี
อย่ามาบูบี้
ปวดหัว
จะสวยใช่ไหม แน่คนนี้ เล่นกับกู
โอ้ยค้าง กูค้างโอ้ ที่รักค่ะ
อ้าว
ที่รัก โอ้ยที่รักนอนอ่อย
ไม่จะดีไหม
เดี๋ยวกูนอนด้วย ทำไมกูนอนไปทางไหนวะอี
ไหนๆดูดิหาทางเดินไปทางเดิมแล้วก็นอนพร้อมกัน
หนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่ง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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคโอเคโอเค ไหนไหนไหน
หนึ่ง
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 มึงนับมึงนับ
สอง หนึ่งสองสาม
กูนอนอยู่ตรงตีนมึง
ไอ้เหี้ย ทำไมนอนไม่ฝั่งเดียวกันปะ
ยังไงวะเออได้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 โอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม เอาว่ะ ไม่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 
ชิบหายแล้ว
แล้ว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 
กูผลัก
ดูอะไรนะ กูเฟสสุดท้าย เครื่องว่ะ
อีแบมมึงทำอะไร
โอ้ตายหากูเนี่ยตายหาลาก่อน
มา
เอาวะเอ้ย
ว้า
quest ของตัวละครตัวนี้
ทำไม
มันเขียนว่าหลบหนีออกจากคฤหาสน์เพียงคนเดียวฉะนั้นมึงไปตายให้กูที
มึงมันเลวมาก อีควายอุ้ยมึงตายไปเลยตายว้า